กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กันนะครับ ช่องแห่งการมาลูก ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเฮ้ย เจ้าชีวิตรอด100 วันในโหมด hardcore ในโหมด hardcore จริงนะทุกคน อาจจะรู้ว่าผมจะทำอะไรก็ตัดไม้ดิ ผมก็นั่งตัดไม้ตัดไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคผมตัดไม้เสร็จแล้วทุกคนก็ผมจะ craft โต๊ะ craft ก่อนโอเคผม craft โต๊ะ craft ได้แล้วและที่ผมจะทำคือดาบตอนนั้นผมเห็นแกะอยู่ตรงนั้น โอเคทุกคนผมเจอแกะแล้วแล้วก็ไปฟันมันทุกคนโอเคผมได้ขนแกะมาแล้วพร้อมกับเนื้อนะทุกคนผมจะ craft เตียงนอนหายนานกว่ามันจะเจอขนแกะแค่หนึ่งเอง มันผมจะเจอแล้วไม่ใช่อย่าง ก็เลยไปสำรวจสักแป๊บหนึ่งเผื่อมีของอะไรมั่ง เป็นประตูที่มันพังยับเลยก็เจอทองก้อนหนึ่งต้องไม่รอช้าผมรีบวิ่งไปเอากล่องเลยมันมีพวกชุดหรือเกาะเรือสักอย่างนะทุกคนเมื่อเราบอดดูว่าจะเจอของ เจอกับเกาะแล้วก็หมวกแล้วก็พวกเศษเหล็กอีกอันหนึ่งเมื่อเราช้ารีบเก็บเพื่อที่จะกล่องกลับบ้านไปเลยผมขี้เกียจครับเพราะเปลืองไม้ก็ใส่ชุดด้วย ผมก็เจอแกะอยู่ใกล้ๆตรงนู้นพร้อมกับวัวถึงไม่รอช้าก็รีบวิ่งไปตีของแกะมาสองแล้วก็ขาดอีกหนึ่งผมเลยทำเตียงได้แล้ว ก็เจอถ้ำถ่านอีกจำนวนหนึ่งก็เลยนั่งขุดไปเรื่อยๆก็เลยรีบกลับบ้านที่ไปวางเพื่อที่จะเก็บของผมก็เยอะอยู่พอสมควรแล้วอยู่ดีผมก็เจอแกะนะคะรีบเข้าไปฟันมันเอาขนแกะมาทำเป็นเตียงเพื่อที่ผมจะนอนตีมันไปเรื่อยจนมันตาย รีบกลับบ้านไปครับเตียงก่อนที่ผมจะนอนคืนถัดไปก็มืดมากแล้วแต่ผมได้เจอม้าตัวหนึ่งขวางผมหน้าบ้านอยู่ผมจะสร้างมาตรงนี้แหละการตีไม้ไปให้มันออกไปอ้าวผมเลยครับเตียงก่อนเรื่องนอนคืนถัดไป ปัดท็อกให้ซอมบี้หรือตัวอะไรเกิดที่ผมตอนกลางคืนผมก็เลยรีบนอนเข้าสู่วันที่สองเจอม้าตัวเดิมผมก็เลยตีเข้าไป ก็ผมจะสร้างบ้านก่อนดีกว่าวันนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัยมากมันโล่งโจ้งมากคิดสักพักว่าจะสร้างบ้านแบบไหนดีคิดออกผมก็เลยสร้างบ้านแบบนั้นดีกว่าคิดว่าผมจะสร้างบ้านเหมือน ABC ถ้าเราวางไม้ไปเรื่อยๆจนมันเริ่มเป็นรูปร่าง จะไปเอาไม้จะตกแต่งตรงที่ผมเว้นรูไว้ตรงนี้เลยวิ่งไปตัดไม้ไม้มาตกแต่งบ้านผมผมตัดไม้ไปเสร็จเจอม้าตัวเดิมตรงบ้านผมอีกแล้วเลยวิ่งที่จะไปตีมันเพื่อให้มันออกจากบ้านผม ผมตีมันจนวิ่งหนีไปเลยที่สร้างบ้านต่อนี่คือบ้านของผมเป็น EP แรกในวันในโหมด hardcore EP 2ก็จะมาเร็วๆนี้แหละ จบ